สวัสดีครับ ลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ ตอนนี้ลุงจันทร์อยู่ที่บ้านโคกเพชรตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาไชยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศโคกหนองนา ไร่นาสวนผสมของพี่เอือบกับพี่แมนนะครับ เจ้าของอยู่ข้างในโน่น เดี๋ยวเดินไปทักแกนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมตรงนี้ก่อน
นี่ตามลือใส่ก็ว่าเธอแก
แกปลูกแตงนะครับ
ให้เนี่ยซื้อให้เป็นประโยชน์
โอเคปลูกเยอะเลยเนี่ย
กำลังออกดอก นี่ตามพลือใส่นะกี่ดำใช่ไหมเนื้อที่เก็บน้อย
เจ้าของอยู่นู่น พาพี่น้องมาชมตรงนี้ก่อน
ไอ้นะไอ้เม็ดพลือใส่เป็นไอ้บดำครับในอย่างกี้เจ๊ เศรษฐกิจเจ๊ นี่แบบเจ๊ครับ
ข้าว
นู่น
ตรงนู้นก็จะเป็น
เยอะแยะเลยอันนั้น ฟักทอง
มีข้าวโพดมีฟักทองมี ต้นพริกนะครับทางโน้น เดี๋ยวไปดูข้าวข้าวออกรวงแล้วนะ ข้าวก็ออกรวงแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้แกก็จะปลูกพริก ปลูกขิงปลูกข่าปลูกตะไคร้ นะครับ มีบ่อเลี้ยงปลา ต้นฟักทอง
เอ๊ะไอ้เฟรเนี่ย
โอ้นี่พี่ผู้ชายสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
<laughs> สบายเลยเนาะอยู่งี้
นี่
สบายเลย
สวัสดีครับ
อ๋อโอ้ท่านนาเตอ
อันนี้เธอสกอใบจรู
โอ้ใบจุ
เมื่อก่อนก็จะต้มแบบนี้นะครับเนาะเอาผักโขม มาต้มให้หมู เลี้ยงหมูเมื่อก่อนไม่ต้องให้หัวอาหารนะครับ ก็ต้มแบบนี้ เจียมจูจ้านเลย
เอ้ลูกโอ้ยข้าเก็บเป็นเกมโอ้ย จูปรีเตอ
จูปรี
จูปรีก็ต้องจูนอน นี่คงเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นห่าน
โอ้พอพันเยอะ อันนู้นโคนตรงนี้
ในยูปรี
ปรี
หมูป่า
หมูป่าแต่บ้านู้
เขาเลี้ยงงี้อ่ะ
เลี้ยงหมูป่า
โอ้ยยังบ่
อันนี้ขโมยปอเวีย อนุพามที่ไรแต่ ลูกโกนเวียโกนบุญ
โอ้
แต่ลูกปลาเอ้ย
อันนี้กำลังอ้อ
แต่แม่มันท้องอีก
นู่แม่
จะเข้าโรงเรียนแล้ว
อันนี้ไม่ตัวกะลีเนี่ยนี่จึงโดน โอ้
อันนี้หมูธรรมดาใช่ไหม หมูก็เรียกหมู
ปีตุ้ยปีเนื้อตรงแย่
หมูพื้นบ้านนะหมูกระโดน
หมูกระโดนเคยจะมาไปไกลได้
อ๋อโอเคเลย
มาไปไกลมุดสมัยเอ็นปีเดิม
มันก็ได้ก็1,000 บาทว่ะ
อ๋อพอพันเวียนี่อันนี้เองเจือนคือไอ้ดึงเจือนมั่ว เนี่ยนี่ อันนี้ก็จะไปรีบนอนนี่ก็จะไปรีบนอนแต่ใน
อันนี้บรรลุกิโลบักโลแล้วนี่
หวีกิโลบกิโลใส่ก็มักล้มรวยเนาะ
โรย
นี่จะเจริญ นี่สักไงไปพอ
ตรงนี้แกก็จะปลูก มีถั่วมี
บะมิโครลูกอีรวด
บวบนะครับ มีถั่วมีบวบ โอ้ใบนี้เจียละ ตรงนี้แกก็จะปลูกผักชะอม นะครับ สับต้นผักบุ้งเป็นอาหารหมูป่านะครับ
นี่บาดะตู้โอ้ย
ตะลุลเลยส้มลีเลย
อันนี้ข้าวอะไร
นี่ข้าวหน้าปัง
43
เขาขายก็
43
เขาขาย
ข้าวสวยเนาะ
กิโลวันราคาได้มะลิเลย
เมล็ดงาม
พันกี่หมู
โอ้สั่งเบอร์ปีเดิมตอนมาตีโมปีเดิมคนตีโมปีหุ้ยครูหันตายเนาะนี่ ตั้งแต่กิโลที่28 บาทอ่ะ ตอนอัตนามันเคลียหมอ
อันนี้เกมไตรเอ้ยนี่
ไตรตะเพียนไตรนิน
แกเลี้ยงปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ ส่วนด้านโน้นที่มองเห็นไกลๆ แกก็จะปลูกผักหวานปลูกไม้เศรษฐกิจ ลุงจันทร์ไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายนะครับเพราะว่า จะรีบกลับแล้ว คอกวัวแกก็อยู่ด้านโน้นนะครับ
ไตรไปเจอพอนี่เบอร์มุมบ้าน
โอ้หนูเจสรู้แล้วเนาะเดยุบเนาะรู้แล้วเฮ้ยปรี
เฮ้ยเจ้า
ปานาคาสวนกลางกลางมดได้ตึม
เนี่ยเข้าอ่ะ
นี่เขาต้มอย่างนี้
เดี๋ยวเราบอก ต้มครับ
แมงแมงทอดนะคุณติซอเจ
ស្ដី
ผักหวาน โอ้ มาสั่งមកពីเพชรบุรีนี่
เอาเนี่ย
นี่หมู ผักหวาน
ผักหวานป่า
ผักหวานป่า បាទ นี่นะ ពងវានេះ
มาจากเพชรบุรีเลยนี่
เพชรบุรี นี่ ต่อแล้ว ถ้ามันเกิดนะ เกิด ដាំអាណាក៏ទៅเกิด อันนี้
เดี๋ยวว่าดำจะมันงบประมาณที่ลองไหม เข้าไปเลย
អានេះត្រីនេះ គ្រូ កណ្ដឹងគ្រូเลย ស្ដី
អូ គ្រូដាក់ស្រូវដាក់អុយ អូ ទូហូបបាយហូបអុយ បាយ ដាក់ស្រូវដាក់អុយ
ไผ่ เขาเรียกไผ่อะไรนี่
ไผ่โอ้ย
ไผ่โอ้ยเหรอ
ไผ่โอ้ยเนี่ย ไผ่เอ้ย บ้านหลังគេថាไผ่โอ้ย โอ้ย น้องแม่
ไผ่
นี่ដាំមួយឆ្នាំនេះ
ไผ่โอ้ย โอ้ย បងកន្លងគេនេះ ដាក់คลิปกับพี่ชายผม
บาย
โอเค กระดาวเต้าเจีย
บรรยากาศเย็นสบายนะครับ
แล้วเล่นกูคือ
โอเคนะครับพี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ ครับ สวัสดีครับ